มุอะลัยกุมค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาส่งป้าไป umrah นะคะ ทุกคน อันนี้พนักงานเข็นนะคะ หน้าตาดีนิดนึงนะคะนู่นป้าป้าอยู่ตรงนู้นนะคะ ทุกคน อ่า เดินนำตลอด แล้วเรื่องของเรื่องคือจะไป umrah ใช่ไหมแต่ แต่ดูเคส ดูเคสโทรศัพท์นาง <laughs> เข้าซาอุไม่ได้นะจ๊ะ
นะ
<laughs> ไม่ไรสดเยอะ เฮ้
ตอนนี้กำลังอยู่สุวรรณภูมิ
น่าใส่ ว้าว มันปื้อมั่งไปโน่นตื่นเต้นไหม
ไม่ตื่นเต้นอะไร
ไปกี่วันเลยไปมากี่วันแล้ว
<laughs> คนเลย
<laughs> ไปวันหนึ่งเลยแต่ว่า โลตุกเทตุกมุม อยู่มากี่ปีปะ ไปอยู่ซาอุมากี่ปี
ที่
ทำไรอ่ะ
เลี้ยงไก่ <laughs>
เลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ในซาอุนะคะ เคยไปมาแล้วค่ะ ครั้งนี้ก็เลยไม่ตื่นเต้นนะคะ ทุกคนไม่ตื่นเต้นอะไรนะคะ เออพอไปถึงโนอะไรซะได้กันนะ
ฮะ
ไปถึงโนอัดวิดีโออะไรซะได้กันนะวะอยู่ในอยู่ในปะนะ
ไม่รู้ทำเป็นไหม
วัน กดวิดีโออัดวิดีโอว่า
เออ
จะกินข้าวหมก
เออ
ปลาเอกไปไปจะจะกินข้าวหมกซาอุ
อ๋อ
อะไรแบบนั้นเนี่ยเป็นใต้หลบกามกกาอะไรเห็นกัน
ที่เราต้องปาไปเนี่ยจุดอยู่กันนี่อยู่ในนั่นคนเดียวมาว่าที่
นี่นะคะ สมาชิกทัวร์นะคะ <laughs> ทัวร์ umrah นะคะเนี่ย <laughs> ใครอ่ะ อ๋อนี่ปลาอยู่นี่แหละ แล่งแล่งเองกันโน่นแหละเดี๋ยว
อืม
แล่งเองกันโน่นวะ
ว่าเพื่อ
ตอนนี้จะอยู่สุวรรณภูมิวะเฮ้ย
อะเด ยเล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 ย
เฮ้ยอะไรสดได้อะไรสดได้
ไอ้ยุ้ยอย่างฟันร้อยจ้า
<laughs>
<laughs> ดูแลไม่เป็น
เออไรอยู่ไรอยู่ อ้าวแนะนำแนะนำซาอุตี
ไม่เลย
ตีในนาเถียวมั้ง
ไม่รู้ว่าไม่รู้
จำได้ไหม จำได้ไหมอ่ะ
ไม่ตึงตีจำไม่ได้
เอาไม่ถึง <laughs> จำไม่ได้
แล้วเจ้าได้เจ้าหน้าภูมิกินนมอยู่ไอ้นี่
เออ สุวรรณภูมิก็จะหลงแล้วนะคะ ยังไม่ถึงซาอุเลย วันนี้ วันนี้มีคนไปเยอะมากนะคะ ดูทุกคน
อ่าสุจิน
เออ นี่ นี่สุจินนะคะ ไปด้วยนะคะ แล้วโต๊ะหวาอยู่ไหนอะ โต๊ะว่าอยู่ไหนเนี่ย
ไปปะ
ว่า ว่าว่าไม่บอก
ว่าตอนนี้อะไรติดใจนี่อะไร
เออ หายไปหนึ่งนะคะ หายไปหนึ่งยังไม่ขึ้นเครื่องนะคะ หายไปหนึ่งแล้ว
มาที่นี่เลย
อืม
เออมาเลยกันนี้นะเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวนี่เดินเดินดูจับ
ไม่ต้องห่วงเลยนะทุกคนบอกไปถึงโนไลฟ์สดเองเลยวะ